มาเท่าปานนี้แล้วก็แป
เออ
แปมาเท่าจังได๋ซั่นน่ะ
<laughs> แปจ้าแป เอาเจ้าบอกเพิ่นอยู่ติว่าเจ้าชื่อแสงเดือนน่ะ
อืมกูบอก
อืม
อืม
อันนี้ล่ะ
อืม
เอาไปเส้นรถพญงัดว่ามากูก็ถือใบเพิ่นเขียนใบนะขาวๆน้อยให้แม่นบ่กูถือมากูก็ไปถ่ายบัตรกูก็ได้เป็นแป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 
อืม <laughs> ว่าเจ้าบ่ได้ถามหรือว่า อั่น
เอา
ชื่อแสงเดือนน่ะในใบเกิดเจ้าน่ะมันเป็นแสงเดือนน่ะ
เป็นที่ใส่
ใบโรงเรียนเจ้าก็เป็นแสงเดือน
เอ
เออ
อ
มาเป็นบัตรประชาชนนึกว่ามาเป็นนางแป
มาเป็นบัตรประชาชนเป็นนางแป
โอ้
สวมซอกใบเกิดก็เสียอีหยังก็เสียอีหยังก็เสียเบิดมีแต่บัตรประชาชนที่บ่เสีย
เออ อืม
<laughs> ก็เลยได้แปรซะบ่ติกันซั่น
เลยเป็นแปซ้ำ
กูก็เลยได้เป็นแปรอยู่ในทะเบียนบ้านก็เป็นแปร
อืม
เนี่ย
อ๋อ
นี่กับทะเบียนบ้านถือกันเป๊ะ
อืมเพราะว่าทะเบียนบ้านตะกี้สมัยตะกี้เพิ่นบ่ได้พิมพ์เพิ่นเขียนเอาเนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นเขียนเอา
กูก็ได้เป็นแปรท่านว่ามันนี่กูก็ได้เกิดก่อนอายุท่าน
มันคือจั่งแปะมันคือจั่งอันเดียวกันทะเบียนบ้านแหม
เพิ่นเขียนเอาเด้เพราะมันเสียคือเจ้าของไอ้แอดน่ะเสีย
จ้าก็
ทะเบียนบ้านมันก็ต้องเริ่มต้นแล้ว บัดชื่อเข้าโรงเรียนบัดแสงเดือน เอ้า ที่จริงมัน
เจ้าไปแกล้งเกิดแกล้งกูเข่าทั้งไหนบุซุ้มแกล้งกูเข่า
เออ
อืม
ถ้าวันนี้แล้วกูก็เป็นแปรมาทะเบียนบ้านก็ออกมาเป็นแปรกูก็บ่ได้ไปแก้ไขอีหยังกูก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังแล้วกูก็แปรเลยฉันเนาะ
ก็เลยได้แปรจ้าแปรกันแล้วว่าติ
แปร
แปะ ยายแปะอั่นตั่ว ยายแปะ อีเชอรี่ ยายแปะ
<laughs> แปรจ้าแปรนั่นน่ะ